กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยกับช่อง Pacnet World Studio วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับหลุยส์ อัลเบโต การาวิโต คูบิลลอส ฆาตกรอสุรกาย ปีศาจร้าย แห่งไร่อ้อย หากมีการจัดอันดับโลกว่าฆาตกรที่ฆ่าคนมากที่สุดในโลกคือใคร คนแรกที่จะต้องถูกเอ่ยถึง คงหนีไม่พ้น หลุยส์ อัลเบโต การาวิโต คูบิลลอส อย่างแน่นอน เพราะเขามีสถิติการฆ่าคนมากที่สุดคือ สามพัน ราย หลุยส์ หรือบางแหล่งข้อมูลจะเรียกชื่อเต็มคือ ลูอิส อัลเบโต การาวิโต คูบิลลอส ชายผู้ถือกำเนิดขึ้นมาในเขตควินดิโอของประเทศโคลอมเบีย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลุยส์เป็นพี่ชายคนโตของน้องๆอีกหกคน ซึ่งก็เหมือนครอบครัวทั่วๆไปที่ครอบครัวไหนยิ่งมีลูกมากก็ยิ่งยากจน ชีวิตในวัยเด็กของเขาต้องทนทุกข์จากการที่ถูกกระทำทารุณกรรมโดยผู้เป็นพ่อที่มีนิสัยขี้โมโหมาโดยตลอด ในช่วงวัยแห่งการเรียนรู้ และนั่นจึงเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้จิตใจของหลุยแปรปรวนอยู่เสมอ เมื่อเขาอายุได้ สิบเก้า ปี หลุยส์ถูกครอบครัวข้างบ้านทำการขืนใจอย่างทารุณ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งจนกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาของประเทศแถบอเมริกาใต้ และนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึงปีที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งเป็นระยะเวลายาวนานถึง สิบเอ็ด ปีเต็ม ที่หลุยส์ อัลเบโต การาวิโต คูบิลลอส ได้หันมาทำการขืนใจเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ ไปมากถึงร้อยราย แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอ เขายังรู้สึกว่าการกระทำเพียงแค่การขืนใจเหยื่อ มันยังไม่ค่อยสะใจในอารมณ์วิปริตของเขาเท่าใดนัก เขาจึงอยากที่จะทำอะไรที่มันตื่นเต้นมากขึ้น รุนแรงมากขึ้น และเหี้ยมโหดมากขึ้นไปอีก ดังนั้นการทรมานและการสังหารเหยื่อจึงเริ่มส่อเค้าลางอย่างหนักในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เป็นต้นมา ความจริงแล้วหลุยส์ อัลเบโต การาวิโต คูบิลลอส มีภรรยาอยู่แล้วถึงสองคน และยังมีลูกชายตัวน้อยๆ ที่เกิดกับภรรยาแต่ละคนอีกด้วย แต่เขาก็ไม่เคยสนใจใยดีลูกๆเลยแม้แต่นิดเดียว นับตั้งแต่พวกเด็กๆ ได้ลืมตาขึ้นมาดูโลก แต่ถึงอย่างนั้นภรรยาทั้งสองคนก็รักเขามาก มากจนไม่ยอมเชื่อว่าสามีของพวกเธอจะเป็นฆาตกรที่ลงมือสังหารเหยื่อด้วยความวิปลาสนับพันศพ จากคำรับสารภาพภายหลังที่หลุยส์จนมุมกับตำรวจทำให้ทางการและประชาชนชาวโคลัมเบียถึงกับช็อกกันไปทั้งประเทศ เพราะการจับตัวหลุยส์ได้นั้นก็คือการจับตัวฆาตกรต่อเนื่องรายสำคัญของโลกที่ได้ไปก่อกรรมทำเข็ญกับเด็กชายชาวโคลัมเบียมาแล้วนับไม่ถ้วนในช่วงตลอดระยะเวลายาวนานหลายปี ในเวลานั้นหลุยส์ อัลเบอร์โต การาวิโต คูบิลลอส ได้ทำการลงมือสังหารเหยื่อไปแล้วมากกว่า แปดร้อย ราย ซึ่งถือเป็นการสังหารมนุษย์จำนวนมหาศาล จนเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดว่าจะมีฆาตกรรายใดบนโลกที่สังหารผู้คนที่ต่างกรรม ต่างวาระได้มากมายถึงเพียงนี้ แต่เพียงเท่านั้นยังไม่พอ หน่วยงานต่างๆ ยังประเมินว่าหลุยส์น่าจะเคยทำการขืนใจเหยื่อไปมากกว่า สามพัน ราย ด้วยเข้าขั้นอันตรายร้ายแรงที่หลุยส์ได้ก่อขึ้น จึงทำให้เขาถูกสอบสวนอย่างหนัก ควบคู่ไปกับการบุกสำรวจบ้านเพื่อค้นหาหลักฐานต่างๆอย่างละเอียด จากการตรวจสอบถึงที่บ้านเพื่อค้นหาหลักฐานต่างๆอย่างละเอียด จากการตรวจสอบก็ทำให้ตำรวจต่างก็ต้องพากันตกตะลึง เมื่อพบว่าหลุยส์ตัดเก็บหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ทุกกรอบข่าวที่ลงเรื่องราวของเหยื่อที่ต้องตาย และหายจากบ้านไปด้วยน้ำมือของเขา นอกจากนี้แล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจยังค้นพบบันทึกมากมาย รวมไปถึงแผนผังการฆ่าและการฝังศพเหยื่อที่ถูกทำเป็นโค้ดลับพิเศษอีกด้วย ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลุยส์ถูกสอบสวนอย่างหนักประกอบกับหลักฐานจำนวนมากที่บ่งชี้ความผิดและมัดตัวเขาอย่างแน่นหนาจนดิ้นไม่หลุด ทำให้หลุยส์ถึงกับต้องทำใจยอมเปิดปากพูดออกมาเรื่อยๆพร้อมกับน้ำตาที่นองหน้าว่าเขาได้เคยลงมือสังหารเด็กๆไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ราย ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มาจนถึงวันที่โดนจับ แล้วเมื่อตรวจสอบตามโค้ดลับที่ได้ระบุเอาไว้ ก็ทำให้ตำรวจสามารถตามหาศพที่ตายจากการลงมือสังหารของหลุยส์ได้ภายหลังถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ศพ หนังสือพิมพ์หลายฉบับในโคลัมเบียพร้อมใจมอบสมญานามให้แก่เขาว่าเป็น อสุรกายแห่งไร่อ้อย แม้ว่าหลุยส์จะไม่ชอบสมญานามนี้เท่าใดนัก แต่การกระทำของเขาก็เป็นตัวบ่งบอกทุกอย่างได้เป็นอย่างดีว่า การสังหาร การข่มขืน และการทรมานเหยื่อที่เป็นเด็กผู้ชายทั้งหลายนั้น ล้วนแล้วแต่เกิดในไร่อ้อยทั้งสิ้น การสังหารมนุษย์อย่างมากมาย ทำให้หลุยส์ถึงกับสับสนอยู่เหมือนกันว่า หลังจากที่ฆ่าเหยื่อไปแล้ว เขาเอาศพไปฝังไว้ที่ไหนบ้าง แต่อย่างไรก็ตาม ทางการก็ยังไม่ลดละความพยายาม ก็ยังคงสืบเสาะจากพยานแวดล้อม ตลอดจนปูนบันทึกของเขาที่มักจะระบุการฆ่าเหยื่อและจุดฝังศพของเหยื่อเอาไว้เป็นบางส่วน ทำให้สามารถสืบเสาะหาจุดต่างๆในบันทึกของฆาตกรรายนี้ได้ จนพบศพเพิ่มขึ้นในที่สุด และก็มีศพที่สามารถขุดหรือกู้ขึ้นมาได้ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ศพ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ขยับสูงขึ้นเรื่อยๆ ตราบใดที่หน่วยงานสืบสวนยังคงสืบตะล่อมเอาข้อมูลจากปากของหลุยเพิ่มได้อีก ในบรรดาเหยื่อนับร้อยนับพันของเขา ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กชายที่มีอายุ หก ขวบ ไปจนถึง สิบห้า ขวบทั้งสิ้น อีกทั้งเด็กๆแต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กที่มีหน้าตาดี ผิวพรรณสดใส เนื่องจากหลุยส์ค่อนข้างที่จะเลือกคัดสรรเหยื่อตามที่ตนเองพอใจ หลุยส์จะหลอกล่อเด็กชายมาครั้งละหนึ่งคน จากนั้นก็จับมือไขว้หลังด้วยเชือกที่เตรียมมาพร้อม และลีลาการทรมานเหยื่อก็จะเริ่มต้นขึ้น ด้วยการที่หลุยส์ใช้บุหรี่ติดไฟ จี้ไปตามร่างกายของเหยื่อ แล้วถ้าเด็กยิ่งร้อง เขาก็จะยิ่งสะใจ และยิ่งใช้ไฟบุหรี่ จี้ไปตามจุดเนื้ออ่อนๆ ตามร่างกายเหยื่อต่อไปอย่างมีความสุข แล้วเขาก็จะไม่ลืมที่จะถือมีดปลายแหลมเอาไว้ในมือ เพราะบ่อยครั้งที่เขากำลังบันเทิงอารมณ์อยู่กับการจี้บุหรี่บนตัวเหยื่อ จนควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาก็จะจ้วงมีดปลายแหลม เสียบแทงไปที่ร่างของเหยื่ออย่างไม่ยั้งมือ ยิ่งหากว่าเหยื่อมีแรงดิ้นรนขัดขืน หรือขยับปากด่าทอได้ เขาก็จะยิ่งมีความสุขและคุ้มคลั่งมากกว่าเดิม จนเขาโหมกระหน่ำแทงเหยื่อจนแทบขาดใจตาย หรือแทงให้สิ้นใจตายไปต่อหน้าต่อตา โดยมีบ่อยครั้งที่เขาจะบังคับให้เหยื่อเผยอปากจูบเขาก่อนที่เขาจะลงมือข่มขืนเหยื่อ ทั้งๆที่เลือดสดๆของเหยื่อนั้นยังหลั่งไหลท่วมตัวออกมาอย่างเมามัน เสียงร้องโหยหวนของเหยื่อก่อนขาดใจตาย แม้ว่ามันจะดังกึกก้อง และมีความเจ็บปวดทุรนทุรายแค่ไหน ก็ไม่ค่อยเป็นที่สนใจของผู้คนในเขตควินดิโอมากนัก เพราะผู้คนต่างก็ชินชาไปกับสถานการณ์การเข่นฆ่า สู้รบจากสงครามกลางเมืองในโคลัมเบียที่ยืดเยื้อมานานแสนนาน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเสียงปืน เสียงร้องโหยหวน หรือการหายตัวไปของเด็กเร่ร่อน ก็แทบจะไม่ทำให้รู้สึกถึงความแตกต่างไปจากชีวิตประจำวันของพวกเขาเท่าไหร่นัก อีกทั้งนี่ก็เป็นการลงมือสังหาร ข่มขืน และทรมานมนุษย์ในดงไร่อ้อยด้วยแล้ว ยิ่งยากต่อการที่จะเข้าไปตรวจสอบ จึงไม่น่าแปลกใจเลยแม้แต่น้อย ที่เหยื่อของหลุยส์มีจำนวนมากที่ต้องมานอนตายอยู่ในที่น่าเวทนาแห่งนี้ โดยไม่มีใครสนใจใยดี อยู่ในดงอ้อย จนศพกระจัดกระจายไปทั่วเขตควินดิโอมานานหลายปี ย้อนกลับมาที่ฉากทรมานและการสังหารของหลุยส์กันต่ออีกครั้ง หลังจากที่หลุยส์อิ่มเอมไปกับการสังหารและขืนใจเหยื่อแล้ว เขาก็จะใช้มีดอันคมกริบตัดคอหอยของเหยื่อจนขาด ก่อนที่จะเลาะส่วนหัวของเหยื่อออกจากช่วงลำตัว แต่สิ่งที่ผู้คนพากันสะอิดสะเอียนมากที่สุดเมื่อได้รับรู้เรื่องราวนี้ภายหลังก็คือ หลุยส์จะตัดอวัยวะเพศของเหยื่อออกมา และจับมันยัดใส่เข้าไปในปากของเหยื่อหัวขาด จนดูน่าสมเพชอย่างถึงที่สุด หลุยส์ตัดหัวเหยื่อทุกรายเอาไว้ในไร่อ้อย หลังจากที่ก่อคดีข่มขืนอย่างทารุณมาได้เนิ่นนานถึงเจ็ดปีเต็ม ก่อนที่จะมาพลาดท่าจนมุมและโดนจับตัวเอาไว้ได้ในดงอ้อย ซึ่งเป็นแดนประหารเหยื่อที่เขาคุ้นเคยนั่นเอง มันเป็นการพลาดท่าที่ทำให้เขาต้องเข้าไปชดใช้กรรมในคุกขังเดี่ยวของเมืองควินดิโออยู่จนถึงปัจจุบัน แล้วถ้าเขายังมีชีวิตยืนยาวต่อไปเรื่อยๆ หลุยส์ก็ยังต้องชดใช้กรรมอยู่ในคุกต่อไปอีกยาวนานถึง หนึ่งพันสองร้อย ปี ตามโทษจากการพิจารณาพิพากษาที่ทยอยเพิ่มขึ้นมากไปอีก ตามหลักฐานที่พบมากขึ้นในแทบจะทุกๆสัปดาห์ วันที่หลุยส์จนมุมคือวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อเป็นวันที่หลุยส์เดินทางข้ามเขตเข้าไปในเมืองเขตที่มีชื่อว่าวิลล่าวินเซนดิโอ และได้ทำการหลอกลวงเด็กชายอายุหกขวบมาได้คนหนึ่ง ก่อนที่เขาจะพาเข้าไปในดงอ้อย และจับเด็กชายแก้ผ้าเปลือยกายจนหมดทั้งตัว อีกทั้งเขายังได้ลงมือขืนใจอย่างมีความสุขตามประสาอสูรกายในร่างมนุษย์ ความเจ็บปวดทรมานของเด็กชายวัยหกขวบ ถูกแผดเสียงร้องออกมา จนดังกึกก้องกระจายไปทั่วไร่อ้อย ซึ่งนั่นก็ทำให้ชายหนุ่มที่มีชื่อว่าราอูเฮอร์นันเดสเดินตามเสียงร้องขอชีวิตอย่างโหยหวน ไปจนพบกับสิ่งที่ทำให้เขาต้องตกตะลึงเมื่อได้เห็น นั่นก็คือร่างของเด็กน้อยวัยหกขวบ ที่กำลังนอนเปลือยกายอยู่ที่พื้น โดยถูกมัดมือไขว้หลัง และมีสภาพที่ไม่ต่างจากสัตว์ในลานประหาร เหยื่อเด็กน้อยผู้อ่อนวัยโดนทารุณกรรมจนบอบช้ำอย่างหนัก ก่อนหน้าที่ลาอูจะแหวกดงอ้อยเข้าไปพบ โดยในขณะนั้น หลุยส์กำลังเงื้อมือเตรียมไว้ในมือ ส่วนอีกมือนึงก็เตรียมถือบุหรี่เพื่อจี้ไฟไปตามร่างกายของเด็กอย่างสะใจ การปรากฏตัวของราอูทำให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดสามคนต่างจ้องมองตากัน เวลานั้นทั้งโลกดูจะสงบนิ่งไปชั่วขณะ และเพียงแค่ชั่วอึดใจ หลุยส์อสูรกายจอมโหดก็ตัดสินใจทิ้งมีดและบุหรี่วิ่งหนีเตลิดไป แต่ราอูก็ไม่รอช้า เขารีบไล่กวดตามฆาตกรจอมโหดผู้มีร่างเล็กและหนวดดกไปในทันที จนกระทั่งในที่สุดก็สามารถคว่ำหลุยส์ได้สำเร็จ ราอูใช้เชือกคล้องคอหลุยส์และลากตัวมายังสถานีตำรวจ ราวกับนายพรานที่จับสัตว์ป่ามาส่งให้กับสวนสัตว์ เมื่อมาถึงโรงพัก หลุยส์บอกกับตำรวจว่าเขาชื่อบันนิฟาซิโอ โมเรรา ริกาโน เพื่อเป็นการอำพรางตนเอง อย่างไรก็ตาม ตำรวจตั้งข้อกล่าวหาเขาว่าทำทารุณกรรมเด็กที่เป็นเหยื่อ แต่เนื่องจากโทษทัณฑ์การทารุณกรรมของประเทศโคลอมเบียนั้นค่อนข้างเบามาก ตำรวจจึงเกือบที่จะปล่อยตัวหลุยส์ให้เป็นอิสระ แต่ทว่าด้วยข้อสงสัยบางประการที่ทำให้ผู้คนและเจ้าหน้าที่ในโรงพัก พากันโทรศัพท์ตามหน่วยงานพิเศษจากเมืองหลวงโมกตาและรายงานเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นให้พวกเขาได้รับทราบ จนตำรวจหน่วยพิเศษต้องยกกำลังมาขอตรวจสอบคดีนี้เองในอีกหลายชั่วโมงให้หลัง ปัจจุบันนี้หลุยส์อายุมากกว่า ห้าสิบสอง ปี และยังต้องถูกจองจำด้วยการถูกขังเดี่ยวอยู่ในคุกเอบัมเบริยูปาในควินดิโอ โดยทางเรือนจำต้องควบคุมดูแลหลุยส์อย่างเข้มงวด เพราะเกรงว่าเขาจะฆ่าตัวตายเพื่อหนีคดี ดังนั้นพวกเจ้าหน้าที่เรือนจำจึงต้องตั้งกล้องทีวีวงจรปิดเอาไว้ในห้องขังที่เขาอยู่ตลอดเวลา เพื่อคอยสอดส่องดูแลพฤติกรรมหรือความผิดปกติต่างๆ ถึงหลุยส์จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมและถูกศาลตัดสินลงโทษไปแล้วก็ตาม แต่หลายฝ่ายก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าโทษสูงสุดของโคลอมเบียนั้นยังเบาไปสำหรับความผิดอันร้ายแรงเกินมนุษย์ที่เขาก่อขึ้น แต่เนื่องจากประเทศโคลอมเบียมีการกำหนดบทลงโทษสูงสุดเพียงแค่การจำคุกตลอดชีวิตเท่านั้น โดยที่จะไม่มีโทษถึงประหารชีวิตแต่อย่างใด และด้วยเหตุผลนั้น หลุยส์ อัลเบโต การาบิโต คูบิลลอส จึงยังคงเป็นนักโทษและฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนมากที่สุด อีกทั้งยังต้องรับโทษการจำคุกที่ยาวนานไปถึง สองพันสี่ร้อย ปี หากเขามีอายุยืนยาวได้ถึงขนาดนั้น ซึ่งนั่นก็เสมือนกับว่าเป็นการปิดฉากฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าผู้คนมากที่สุดในโลกคนหนึ่งอย่างถาวร หากแต่ว่าหลุยส์ อัลเบโต การาบิโต คูบิลลอส ก็ยังทิ้งท้ายคำพูดของเขาให้กับชาวโลกเอาไว้ว่า ถ้าผมออกจากคุกไปได้เมื่อไหร่ ผมก็คงต้องออกไปไล่ล่าและฆ่าพวกเด็กๆอีกอยู่ดี เพราะผมไม่อาจจะหยุดยั้งความปรารถนาของตัวเองเอาไว้ได้เลย ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของหลุยส์ฆาตกรอสุรกาย ปีศาจร้ายแห่งไร่อ้อย ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการไปหาข้อมูลมาทำคลิปให้ได้รับชมกันอีก ขอบคุณมากค่ะ